จาก Camry 2.5 Hybrid Premium มาให้รับชมสีพิเศษปี 2019 ตัวท็อปสุดของรุ่นหลังคาซันรูฟคุณพี่ขาคันนี้บอกเลยว่ารถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะสภาพตัวรถสวยเป็นตัว 2 ระบบนะฟรีดาวน์จัดเต็มได้ผ่อนเดือนละ 16,000 บาทเท่านั้นคุณพี่ ภายในสวยนะคะคุมโทนมาเป็นสีเบจแบบนี้บอกเลยว่าออปชั่นที่ให้มาครบจัดเต็ม ใครที่สนใจตัวรถนะคะ อย่าพลาดชมรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC น้องอันอันธออโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันรถเก๋งเกรดเอนะคะ วันนี้พบเจอกันอีกแล้ว กับอันอันธออโต้คุณพี่ค่ะ วันนี้นำรถสวยรถหรูมาให้ดูอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ อยาก walk in หน้าบริษัทเข้ามาได้เลย บริษัทของเราตั้งอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์นะคะ ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์เลยคุณพี่ขาอันนี้วันนี้อันอยู่ที่สาขาที่1นะคะสำนักงานใหญ่นะ วันนี้นำ Camry ตัวท็อปสุด Gen 8 มาให้รับชมกันคุณพี่ค่ะ บอกเลยว่าราคาเนี่ยหายไปมากกว่า 50%แล้วสำหรับรุ่นนี้ ออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ 1,800,000 บาทนะคะ วันนี้เหลือเพียงแค่ 899,000 ได้ตัวท็อปสุด Camry โฉมจุด 2.5 Hybrid Premium นะคะ เป็นโฉม Gen 8 นะ เป็นตัวท็อปสุดหลังคาซันรูฟนั่นเองคุณพี่คะ และคันนี้ได้เป็นสีพิเศษด้วยนะคะ สีพิเศษปี 2019 นะคะ ราคา 899,000 ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเดือนละ 15,000 กลางๆนะคะ นี่เหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถเดิมหมด คันนี้จะได้เป็นสีเทากาไฟนะคะ หรือว่าจะเป็นเทาดำที่ออกสีเลือดนกเลือดนกนั่นเองนะคะ มันจะไม่ดำล้วนไม่เทาล้วนเลยนะคุณพี่ มันจะเป็นดำแบบ ดำเทาๆออกแบบสีเลือดนกนะคะสำหรับสีนี้ ภายในก็จะได้เป็นสีพิเศษเป็นสีเบจนะคะเหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถเดิมทุกจุดนะคะ แก้มข้างกระจังหน้า ทุกอย่างเดิมหมดไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะคะที่เป็น LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวไฟหรี่มีมาให้ครบ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะจะได้มาแล้วเป็น Full LED คันนี้จะเป็นโลโก้แก้วมาให้แล้วเรียบร้อยคุณพี่นี่ ได้โลโก้แก้วนะคะ มีเรดาร์แจ้งเตือนก่อนการชนให้พร้อมกับโฮเบรกอัตโนมัติ ป้ายทะเบียนได้ตามนี้เลยนะคะ เป็นกรุงเทพมหานครแล้วเรียบร้อย เหลี่ยมบอดี้ตัวรถแก้มข้างบอกว่าเดิมหมดนะคะ คันนี้เป็นประวัติศูนย์แท้รถหน่วยงานปลดระวางนะ เลขไมล์100,000ประมาณ 180,000 โล วิ่งตามการใช้งานเลยค่ะคุณพี่คะไมล์ไม่กลับไม่กอรับประกันให้นะคะ รับประกันแบตเตอรี่ที่เป็นแบตลิเธียมไอออนให้ด้วยนะคะ รถปี 2019 แบตเตอรี่รับประกันถึงปี 2029 นะคะคันนี้ บอดี้แก้มข้างเดิมๆใครที่หาแคมรี่หรูๆอยากได้รถประวัติศูนย์แท้ต้องจัดคันนี้คุณพี่ เลขไมล์อาจจะเยอะหน่อยนะคะตามการใช้งานแต่ว่าเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะรถพวกนี้ไมล์วิ่ง 2-3 แสนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยนะคะเพราะว่าตัวรถเนี่ยวิ่งได้ยาวๆเป็นรถที่อึดถึกทนนะคะแบตเตอรี่เอยช่วงล่างเอยทุกอย่างดูแลให้หมดออปชั่นจัดเต็มให้นะคะเช็คประวัติศูนย์ได้เลยคันนี้ตัวแม็กนะคะจะได้เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานอันนี้จะเป็นแม็กเฉพาะรุ่นเลยนะคะสีนี้จะได้แม็กลายแบบนี้นะคะดิสเบรกคู่หน้ารัดด้วยยางมิชลินมาให้นะคะ ยางมิชลินปี 2023 นะคะซีรีส์ยางก็ 235/45 R18 แม็กขอบ 18 นะคันนี้ ดิสเบรกคู่หน้านะคะโช้คอัพซุ้มล้อนะสภาพเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยแตกรั่วซึม ตัวยางเนี่ยลึกๆดอกลึกๆแบบนี้เลยพี่วิ่งกันอีกยาวๆนะคะ ในส่วนของบอดี้แก้มข้างตรงนี้จะได้โลโก้ไฮบริดมาแล้วด้วยนะคะกระจกเดิมรอบคันเลยคันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์แท้นะคะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะจะมีไฟเลี้ยวมาในตัวมาพร้อมกับ blind spot monitor นะคะแจ้งเตือนมุมอับของตัวรถให้ ในส่วนของ คิ้วนะคะคันนี้ไม่ได้มีติดมาแต่ว่าจะเป็นเส้นโครเมียมนะคะที่เป็นของเดิมโรงงานมาแบบนี้ทั้ง4เส้นเลย มือเปิดนะคะจะเป็นในส่วนของโครเมียม4บานเป็น Smart Entry Keyless ด้านผู้ขับ ภายในหรูมากๆให้พี่ดูนะคะแผงประตู สวยมากๆสีสันเหลี่ยมคมสะอาดหมดไม่มีร่องรอยไฟสองเท้าเปียโนแบ็กสีดำกระจกออโต้ไม่มีร่องรอยเลยลำโพงข้างประตูมีมาให้ เบาะนะคะจะได้เป็นสีเบจนะคะแบบนี้ เดินด้ายมาเป็นสีน้ำตาลนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าปรับ8ทิศทางนะคะตัวเบาะสำหรับตัวท็อปสุดนะคะจะมีในส่วนของปรับเอนหลังของด้านผู้โดยสารข้างมาให้ด้วยนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตเดิมๆคันนี้ขอรายได้ 35,000 บาทอายุงานเกินปีไม่ติดประวัติแบ็คลิสต์บูโรจัดได้เลยคนเดียวผ่อนเดือนละ 15,000 16,000นะคะไม่ต้องหาค้ำไม่ต้องหากู้ร่วมคอนโซลด้านหน้าสีดำตัดกับสีที่เป็นสีเบจนะคะเป็นมอนิมอลมากๆแล้วก็ได้ในส่วนของลายไม้นะคะตกแต่งตัวคอนโซลกลางมานะพวกแดชบอร์ดพวกนี้นะคะจะเป็นจอที่เป็นจอทัชสกรีนและเป็นจอ JBL นะคะ นี่มีไฟ ambient light มาให้ในตัวสภาพสวยนะคะเดี๋ยวพาไปลงรายละเอียดเพิ่มเติมฝั่งนู้นนะคะคุณพี่ เหลี่ยมสันคมหัวน็อตเดิมทุกจุดมอกเดิมโรงงานเหลี่ยมโงเหลี่ยมคมหัวน็อตไม่มีโดนงัดโดนแงะเลยนะคะแผ่นเพจเลขเครื่องเลขหางตรงแจ้งปีผลิตชัดเจน นี่ เรามีบริการตรวจรถให้นะคะ274 จุดก่อนจัดไฟแนนซ์ซื้อสดจัดไฟแนนซ์มีเล่มพร้อมโอนค่ะคุณพี่คันนี้ สภาพสวยนะคะมาดูในส่วนของแดชบอร์ดด้านหลัง ตรงนี้มันจะสามารถปรับเอนหัวหมอนได้นะคะ เป็นจอทัชสกรีนนะ เปิดม่านหลังปรับอุณหภูมิแอร์เพิ่มเสียงลดเสียงได้โดยผู้นั่งด้านหลัง เอนหัวหมอนได้นะคะ ตัวนี้ปรับลง ตัวนี้ปรับขึ้น มันจะเอนได้ประมาณ 10 องศานะคะ ตัวพรีเมียมเนี่ยหัวหมอนด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นตัวเป็นหมอนแบบมิกกี้เมาส์มาให้นะคะนี่เห็นความแตกต่างไหมคุณพี่ นี่นะคะถ้าเราสตาร์ทรถนะมันจะเล่นได้นะคะ เปิดม่านหลังลดอุณหภูมิแอร์ปรับแอร์เพิ่มเสียงนะคะ หน้าจอ JBL ด้านหน้าได้ มีช่องวางแก้วน้ำ เป็นที่พักแขน แอร์หลังตอนที่2นะคะ พร้อมจุดชาร์จ USB ด้านล่างอีก 2 ตำแหน่ง หลังโครงหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้าน เป็นหลังคาสลูปมาให้แบบนี้นะคะ เปิดรับได้ 100% เลยนะคะ เปิดมาสุดนี้ได้ แล้วก็เปิดยกระดับได้นะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วพร้อมนะคะ เบาะด้านหลังมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ ตัวเบาะสะอาดสะอ้านน่าใช้งานหลังคงหลังคาด้านบนกริบเลย ไฟเก๋งเป็นสีขาวนะคะ สภาพสวยกระจกออโต้4บานนะ เรียมชั้นโคมหัวน็อตเดิมหมดนะคะ ไม่มีร่องรอย ไม่เคยโดนงัดโดนแงะนะ บอกเลยว่าสภาพเป๊ะม่านข้างเนี่ยจะเป็นแบบ manual นะคะ แต่ม่านหลังเขาจะได้เป็นแบบไฟฟ้าสะอาดสะอ้านล็อกเด็กไฟสองเท้ากระจกออโต้4บาน ครบหมดนะคะ ออปชั่นให้มาครบจัดเต็มดิสเบรก4ล้อ แม็กอลลอยเดิม ยางปี 23 4 เส้นนะคะ ท้ายจะได้ในส่วนของไฟท้าย Full LED มานะคะ เป็นแบบ LED พร้อมกับเป็น Full L นะคะสำหรับตัวไฟท้าย เซ็นเซอร์ 4 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของสเกิร์ตบอดี้นะคะ เหลี่ยมสันคมเดิมๆ ไม่มีร่องรอยเลย ไฟเบรกทับทิมมีมาให้ กระจกเดิมโรงงานรอบคันนะคะคันนี้ ติดระบบไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้ฉลากคำเตือนอยู่ครบ ด้านหลังจะได้ในส่วนของ อันนี้นะคะเป็น ไฟเบรกตัวที่3เป็น LED นะ shark fin ด้านบนนะคะ กล้องถอยหลังเดิมโรงงานแบตโลโก้อยู่ครบเลย แจ้งเตือนเกรดรุ่นชัดเจน คันนี้สวยน่าใช้งานค่ะคุณพี่ รับประกันโครงสร้างตัวรถให้พร้อมกับรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีนะคะ มาดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะสปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างซีลเดิมๆนะคะ เรียงกันสวยๆเลย ไม่มีร่องรอยนะ ไม่บิดเบี้ยวไม่ผิดรูปเม็ดอาร์คเรียงสวยๆ ไม่มีเลือนหายนะคะสำหรับตัวนี้จะมีในส่วนของชุดแม่แรงยางอะไหล่มาให้นะคะ นี่ชุดแม่แรงยางอะไหล่ไม่มีชำรุดหล่นหายครบเซตเลย ซีลราดทางยางมะพร้าวตำแหน่งเดิมๆแบบนี้ตัวรถไม่มีตัดต่อตัดตอนนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะ ถ้าคุณพี่ท่านใดที่ซื้อไปเนาะถ้ารถเรานะคะ มีพลิกคว่ำชนหนักตีลังกามานะนำรถมาคืนเราได้เลยนะคะ เรายินดีคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์แบบเต็มจำนวนนะคะ นี่เหลี่ยมบอดี้แก้มข้างนะคะ ทุกอย่างเดิมๆหมดเลย พวกรางน้ำหัวน็อตไฟท้ายสปอตเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะแน่นอน ท้ายนะคะ ฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพเดิม 100% ไฟท้ายไทยโคอิโตะเดิมโรงงาน นี่เส้นสายซีลนะคะ เดิมๆ นิ่มๆ แบบนี้ ผิวพรรณเม็ดกลม รูกลมนะคะ ไม่มีร่องรอยแดงสิ้นคุณพี่ คันนี้บอกเลยว่าประวัติศูนย์แท้ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำตีลังกาไม่มีชนหนักมา การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ ใครที่หาอยู่บอกเลยว่าหรูมากๆนะคะ เอาไปใช้งานกันได้ยาวๆ แบตเตอรี่รับประกันให้นะคะ มาดูนะคะ ฝั่งนี้ตอนที่2นี่แผงประตูเนี่ยสวยทุกบานทุกฝั่งนะคะคุณพี่ 899,000 ได้ขับ Camry ตัวท็อปสุด 2.5 เลยนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ตัวรถสวย เนียนกริบผิวพรรณสีสันเหลี่ยมคมเดิมๆหมดนะคะ ไม่มีร่องรอย มือเปิด Smart Entry Keyless นะคะ กระจกเดิมโรงงานติดในส่วนของแจ้งเตือนการขโมยมาให้แล้ว อันนี้จะมี Blind Spot Monitor มา 2 ฝั่งตัวกระจกเลย สวยเลย ครบจบนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเกียร์ paddle shift มาให้นะคะสำหรับตัวพวงมาลัย power นะคะ ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้ เปิดฝากระโปรง เปิดฝาถังน้ำมัน ฝากระโปรงท้าย ระบบ traction control ล็อกล้อกันล้อสะบัดกันลื่นไถลนะคะ แล้วก็มีในส่วนของไฟหน้าสูงต่ำนะคะ เป็นออโต้นะ กระจกออโต้4บานนะคะ เซ็นทรัลล็อกกระจก แล้วก็ปรับในส่วนของกระจกไฟฟ้า ปรับเซตที่นั่งตำแหน่งของผู้ขับได้2ตำแหน่งนะ เป็น Memory Set นะคะ สวยทุกมุมเลยนะคะคุณพี่ เหลี่ยมสันคมหัวน็อตนะ ให้ดูทุกจุดนะคะ เงาเงาเดิมๆแบบนี้ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลานะคะ สภาพสวยกริบเลย เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า เหลี่ยมคมบอดี้เดิมหมดนะคะ คันนี้การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ มาเดี๋ยวหนูพาดูในส่วนของหน้าจอกลางที่เป็นจอทัชสกรีนนะคะนี่มันจะดูพวงมาลัย multifunction ก่อน คันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction เป็นแบบไฟฟ้านะคะคุณพี่ จะปรับแบบไฟฟ้าเลยนะ ปรับตัวพวงมาลัยนะคะ แล้วก็จะสั่งการด้วยเสียงได้ รับโทร เปลี่ยนคลื่นเป็นโหมดเปลี่ยนเพลงนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ ถ้าตัวท็อปสุดเขาจะมีการแจ้งเตือนล็อกเลนให้นะคะ แจ้งเตือนการออกนอกเลน แล้วก็แจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้าพร้อมกับโฮเบรกปรับเซตม่านหน้าจอได้มี cruise control มาให้นะคะ คันนี้ก็จะได้ในส่วนของจอกลางที่เป็นจอทัชสกรีน อ่ะ เดี๋ยวหนูให้ฟังเสียงวิทยุนะคะ ตัวนี้ลำโพงเครื่องเสียงนี่ดีมากนะคุณพี่นะ มันจะเป็นเครื่องเสียงของ JBL นี่ให้ดู ถ้าเราเพิ่มเสียงสุด นี่ เสียงเพลงดังและเพราะมากลำโพงไม่มีแตกเลยนะคะ ขออนุญาตลดเสียงก่อนนะ นี่นะคะลำโพง JBL นะคะคุณพี่ชุดแต่งเครื่องเสียงลำโพงเป็นของ JBL หมดเลย จะมีในเฉพาะตัวท็อปที่เป็น 2.5 Hybrid Premium นี่ JBL นะคะ รองรับในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Navigator นำทางแบบดาวเทียม ระบบ T-Connect มีนะคะ สามารถค้นหาเชื่อมต่อได้เลยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้ อันนี้คือออปชันที่ตัวท็อปเขามีมาให้นะคะ เพลงเนี่ยเชื่อมต่อ USB AUX ได้นะคะ หรือว่าจะแบบเชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สายเข้าโทรศัพท์เราได้เลยนะ ตัวนี้ดีนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านใดที่แบบว่าไม่อยากเชื่อมต่อบลูทูธเนาะขี้เกียจรอ พี่เชื่อมต่อ USB ได้เลยนะคะ เพราะว่าหน้าจอตรงนี้เขาจะรองรับ Android Auto Apple CarPlay มาให้แล้วด้วย ตัว Air นะคะจะได้เป็น Air Auto นะคะ เป็นออโต้แบบดิจิตอลแยกโซนอิสระซ้ายขวาเป็น Dual Zone มีลมเย็นลมร้อนมาให้นะคะ อันนี้ก็ได้มาคุ้มเหมือนกันแอร์หรูนะคะ คอนโซลสีดำตัดกับสีขาวแดชบอร์ดจะเป็นดำ piano black ตัวรถนะคะ ตกแต่งมาเป็นสีขาวตัดกันนะคะ หล่อมากๆ เท่มากๆ สวยมากๆ ด้านใน wireless charge นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น USB AUX Power Outlet แล้วมี wireless charge เป็นการชาร์จแบบไร้สาย คอนโซลกลางนะคะ เป็นลายไม้สีขาวเหมือนกัน มีช่องวางแก้วน้ำ ออปชันที่ตัวพรีเมียมเขาได้เสริมขึ้นมานะ มันจะมีลมขึ้นมาจากเบาะให้คุณพี่ปรับได้ 3 ระดับนะคะ ลมขึ้นมาจากเบาะ มันจะช่วยทำให้เบาะ เวลาเรานั่งนานๆเนาะ มันจะมีลมเย็นไอเย็นขึ้นมาให้ อากาศร้อนก็ไม่ร้อนตูดนะคะคุณพี่คันนี้ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะคะ มาพร้อมกับโหมด EV โหมด Eco โหมด Normal โหมด Sport เป็นเกียร์ 7 สปีด เป็นเกียร์อัตโนมัติ แอร์แบ็กมีมาให้รอบคันแล้ว 7 ใบนะคะ คอนโซลด้านเสา A เสา C มีหมดนะคะ กระจกตัดแสงแบบออโต้ ไฟเก๋งจะได้เป็นไฟสีขาว หลังคาสลูปนี่อย่างที่หนูแจ้งเลย มันเปิดแบบนี้ได้เลย นี่ยกมือขึ้นไปได้นะคะ แล้วก็ปิดรูเดิมนี่แหละนะคะ หรือว่าจะเป็นยกระดับแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ปิดที่เดิมนะคะ กระจกตัดแสงนะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับกระจกด้านหน้านะคะ ที่มีมาในตัวบังแดดมีไฟสองหน้ามาให้ อันนี้ก็เหมาะอีกอย่างหนึ่งสำหรับพี่ๆสายแต่งรถในหน้าแต่งหน้าในรถนะคะ สายแต่งหน้าในรถนะ คุ้มนะคะคันนี้บอกเลยว่าจบครบนะคะ คันเดียวไม่ต้องไปซื้อคันอื่นเพิ่มเติมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันคุณพี่ขาบอกเลยว่าวันนี้นำมาให้ดูและให้ดูทุกจุดนะฟรีดาวน์ได้ผ่อนเดือนละ 15,000 ถึง 16,000 เท่านั้นนะคะ ได้รถสวยๆ ได้รถหรูแคมรี่แบบนี้ไปใช้งานนะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะ ทุกจุดเดิมหมด ฝากระโปรงเนี่ยเปิดใช้งานง่ายเลย ไม่ต้องกลัวหล่นทับหัวนะเขามีโช้คค้ำฝามาให้นะคะ คันนี้นี่ จะเป็นโช้คค้ำแบบนี้ ให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์เครื่องยนต์และก็มอเตอร์ไฟฟ้าร่วมกันนะคะแบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่เครื่องยนต์นะ เรารับประกันให้เหมือนกันทางหนูถ้าแบตเก่าเสื่อมสภาพ เราเปลี่ยนแบตลูกใหม่ให้เลย แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรับประกันจากศูนย์โตโยต้า10 ปีนะคะคุณพี่หมดปี 29 นะคะ เรียมสันคมหัวน็อตแท่นเครื่องประเก็นแท่นเครื่องเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมนะคะ นี่แห้งสนิทเลยหัวน็อตไม่มีขยับเลยสักจุดนะคะไม่มีโดนงัดโดนแงะไม่มีโดนแกะโดนเกลามาแน่นอนนะแล้วประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ กรองอากาศทุกอย่างเราดูแลให้หมดหม้อน้ำ coolant ของเหลวเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนถ่ายให้ ไฟหน้าไทโคอิโตะเดิมโรงงาน หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีร่องรอยงัดง้าง สวยๆแบบนี้กระโหลกซุ้มล้อไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปนะคะ ดูแลให้หมดโครงสร้างตัวรถนะคะกิ๊บล็อกกิ๊บน็อตเดิมๆคำเตือนเดิมๆนะคะ อยู่ครบเลยหัวน็อต ไฟหน้าไม่มีขยับเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้ทักมาสอบถามได้เบอร์อยู่ด้านล่างขึ้นให้แล้วนะคะปั๊ม ABS ระบบทุกอย่างเราดูแลให้หมดนะคะ นี่ สวยมากๆฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพแบบ 100%นะคะสติกเกอร์เหรียญบาทนี่ไม่มีร่องรอยเลย เดิมนะคะสปอตเม็ดอาร์คหัวน็อตนะคะเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้ สวยมากคำเตือนอยู่ครบนะคะ คันนี้การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ช่องทางการติดต่อน้องอันอันขึ้นให้แล้วด้านล่าง โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ 0918820616 หรือว่าจะเป็น Line AUN19Z ติดต่อสอบถามได้เลย ใครที่ชอบรถหรู D segment Camry คันนี้ต้องจัดเลย ราคาดีมากๆ หายไปจากป้ายแดงมากกว่า 50%นะคะพร้อมกับฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 15,000ได้ขับ Camry ตัวท็อปเลยคุณพี่ ใครสนใจโทรเข้ามาสอบถามหรือว่า add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะหนูฝากไว้ด้วยนะคะกับ Camry 2.5 Hybrid Premium Gen 8 คันนี้ ใครสนใจนะคะบอกเลยว่าอย่าพลาดสีสวยๆแบบนี้หายากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ลาพี่ๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ